สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ศูนย์อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเขตพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี รายงานผ่าน Facebook เหตุรับแจ้งจากศูนย์วิทยุสื่อมีเหตุรถยนต์เก๋งชนเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุ วันที่ 16 เมษายน 2567 เวลา 18:07 น.สถานที่เกิดเหตุบริเวณยูเทิร์นสายโทบนถนนหลวงหมายเลข 21 กิโลเมตร 23-400 ฝั่งขาขึ้นเพชรบูรณ์ หมู่ 4 ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อาสาสมัครตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ บริการจราจรให้ความสะดวกในการเดินทางกับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเปิดการจราจรช่องทางพิเศษให้กับประชาชนที่กำลังเดินทางอยู่ๆได้มีรถยนต์เก๋งขับมาชนอย่างแรง รถยนต์เก๋งนิสสันสีขาวขับโดยนางสาวพรเพชรปั้นสมใจหมายเลขทะเบียนกไก่รเรือ 1405 สระบุรี ที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมีแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้าแผลปูดบวมที่ใบหน้าข้างขวามีเลือดไหลออกจากจมูกปากอาการสาหัส อาสาสมัครว.4 ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเร่งรัดเวลาเคลื่อนย้ายนำผู้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพัฒนานิคมต่อไป ผู้บาดเจ็บคือดาบตำรวจปิยนันท์ศรีเสื้ออายุ 39 ปีตำรวจทางหลวงเขตอำเภอพัฒนานิคม ต่อมาอาสาสมัครได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมจากเคสรถยนต์เก๋งชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพัฒนานิคมอาการสาหัส อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมอุปกรณ์ส่องแสงสว่างมาเปิดบริเวณภายในสนามฟุตบอลโรงเรียนพัฒนานิคมทำที่จอดเฮลิคอปเตอร์ตำรวจแห่งชาติมารับผู้บาดเจ็บมีอาการสาหัสต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยเฮลิคอปเตอร์ไปทางอากาศเพื่อเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลตำรวจ เมื่อนำเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่รับบาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลพัฒนานิคมด้วยรถกู้ชีพนำตัวมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจพอเฮลิคอปเตอร์ตำรวจแห่งชาตินำผู้บาดเจ็บขึ้นไปได้แค่10 นาทีผู้รับบาดเจ็บมีอาการทรุดลงทีมแพทย์ประจำเครื่องและทีมนักบินเฮลิคอปเตอร์ตำรวจแห่งชาติจึงขอนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินเพื่อเปลี่ยนถ่ายให้รถพยาบาลพัฒนานิคมนำส่งต่อโรงพยาบาลพระนารายณ์ เนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการหนักและทรุดตัวลงมาจากแรงกดอากาศจึงเปลี่ยนถ่ายผู้รับบาดเจ็บกู้ชีพโรงพยาบาลพัฒนานิคมเร่งรัด นำส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชลพบุรีทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพัฒนานิคมได้ประสานอาสาสมัครร่วมกตัญญูพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พัฒนานิคมอำนวยความสะดวกปิดเส้นทางตามแยกเพื่อให้รถกู้ชีพโรงพยาบาลพัฒนานิคมวิ่งได้เร็วขึ้น